นี่รูปนี้แม่จำได้ไหมคะ เราไปเที่ยวที่ไหนกันเอ่ย
เออเดี๋ยวแม่ ดูก่อนนะจำไม่ค่อยได้ เอ๊ะ นี่มันอยู่ใกล้สนามหลวงนี่อ๋อแม่นึกได้แล้วจำได้แล้ววัดพระแก้วใช่ไหมวัดพระแก้วเป็นวัดที่สวยงามมากอ่ะ แม่อยากไปอีกครั้งพาแม่ไปหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวเสาร์หน้าหนูจะพาแม่ไปอีกนะคะ
ขอบใจมากนะ
เดี๋ยวหนูโน้ตไว้ก่อนดีกว่า เสาร์นี้พาแม่ไปวัดพระแก้ว
แม่อยากชวนแม่หนูพิมพ์ไปด้วยอ่ะไม่เจอกันนานแล้วชวนได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะชวนทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งแม่แล้วก็น้องพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะ เอ๊ะแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
อ๋อ6 โมงแล้วแม่จะต้องอาบน้ำแล้วล่ะ
เก่งมากค่ะแม่ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วมาทานข้าวกันนะคะ
จ้า
แม่กินเงาะ
ไม่กินแม่ไม่กินแม่หิวข้าว
แม่เพิ่งกินไปเมื่อกี้เองนะคะ
ก็แม่ยังไม่ได้กินเลยแม่หิวข้าว
แม่เพิ่งกินไป
ไม่ได้กินแม่หิวข้าว
สวัสดีจ้ะพิมพ์ เป็นไงบ้าง เราเห็นเธอใน Facebook ไม่ค่อยสบายใจเลยอะ
เราเหนื่อยมากอะเราทนไม่ไหวแล้ว เราหงุดหงิดมากเลยมน แม่เราบางทีขี้หงุดหงิด กระวนกระวาย ตลอดเวลาบางทีก็นั่งซึม ไม่พูดไม่จา จนน่ากลัว บางทีก็นอนทั้งวัน ไม่ช่วยเหลือตัวเองเลยอ่ะ
เราเข้าใจพิมพ์นะว่าเหนื่อย มีอะไรให้เราช่วยก็บอกนะ
ขอบใจมากนะมน เราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี
เอาอย่างนี้สิพิมพ์ พิมพ์ลองปรับวิธีการดูแลคุณแม่ดูนะ คุณแม่เราดีมากขึ้นเลยนะ พิมพ์เราใช้วิธีการดูแลและช่วยกระตุ้นให้แม่ได้รับรู้ความจริงโดยจัดกิจกรรมต่างๆอะจ้ะ ที่ช่วยกระตุ้นให้ท่านเกิดความรู้คิดทุกวัน ด้วยการปรับสถานที่สิ่งแวดล้อมในบ้านนะจ๊ะ อย่างเช่นกระดานบอกวันเวลาสถานที่ช่วยเตือนความจำหรือพูดคุยด้วยคำถามหรือฟื้นความจำ เช่นคุยเรื่องเก่าจากข่าวหนังสือพิมพ์บ้าง ดูรูปถ่ายเก่าๆด้วยกันบ้าง เล่นเกมถอดไพ่ให้คุณแม่ได้แสดงความคิด หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเช่นทำกับข้าว ก็ถือว่าเป็นการช่วยบำบัดโรคได้อีกทางหนึ่ง ไม่รุนแรงด้วย แถมยังดูแลตัวเองได้อีกด้วยจ้ะ พิมพ์ยังมีอีกหลายวิธีที่ช่วยบำบัดได้นะ อย่างเช่น บำบัดด้วยสัตว์ อย่างเช่นเราหาสมาชิกใหม่ๆ มาร่วมกิจกรรมกับท่าน หรือว่าอาจจะ ให้คุณแม่ร้องเพลง สนุกสนานกับลูกหลาน ก็จะทำให้อาการของคุณแม่ดีขึ้นมากนะ และที่สำคัญนะพิมพ์อย่าลืมช่วยให้ท่านช่วยเหลือตัวเองด้วย อย่างเช่นอาบน้ำ ทานข้าวเอง โดยที่เราเนี่ยจัดอุปกรณ์ให้ท่าน ยังไงเดี๋ยวเราจะส่งคลิปเพิ่มเติมไปให้ตัวเองนะ
ขอบใจมากนะมน เราสบายใจขึ้นมากละ เดี๋ยวลองทำดูนะ สวัสดีจ้า
แม่ขอกอดหน่อย
นอนด้วยนะ
ได้จ้า
นอนตักแม่ดีกว่า
โลกปัจจุบันกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ จะเห็นได้ว่าผู้สูงอายุทั่วโลก มีแนวโน้มเป็นภาวะสมองเสื่อมเพิ่มมากขึ้น ผู้ป่วยสมองเสื่อมมักมีความจำแย่ลง การใช้ภาษาไม่ถูกต้อง จนถึงไม่สามารถดูแลตนเองให้สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ จากผลงานวิจัยพบว่ามากกว่า 90% ในผู้ป่วยสมองเสื่อม จะมีปัญหาด้านพฤติกรรมและจิตใจร่วมด้วย ได้แก่ หงุดหงิด โมโหง่าย ก้าวร้าว บางคนซึมเศร้า นอนไม่หลับ วิตกกังวล หรือบางคนอาจจะมีหูแว่ว ประสาทหลอน หรืออาจจะมีความคิดฆ่าตัวตาย ปัญหาเหล่านี้นับเป็นความซ้ำซ้อนของอาการที่ผู้ดูแลหรือคนในครอบครัวต้องเผชิญ ซึ่งเป็นความยุ่งยากลำบากในการดูแล เนื่องจากเขาอาจจะขาดความรู้ความเข้าใจในการดูแลที่ถูกต้องเหมาะสม มันจะทำให้ส่งผลต่อผู้ดูแลรู้สึกเครียด เบื่อหน่าย และท้อแท้ในการดูแล นับเป็นปัญหาสำคัญที่ผู้สูงอายุเหล่านี้ควรได้รับการดูแลทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และจิตวิญญาณ โดยจิตแพทย์ และพยาบาลจิตเวช หรือทีมที่เกี่ยวข้องที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะ การดูแลผู้สูงอายุสมองเสื่อมที่มีปัญหาพฤติกรรมและจิตใจที่สำคัญคือต้องมีใจก่อน ผู้ที่จะดูแลจะต้องเป็นคนที่มีความพร้อมทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ต้องมีจิตใจที่เยือกเย็น อ่อนโยน มีความเมตตา อุทิศทั้งแรงกายแรงใจในการดูแลผู้สูงอายุเหล่านี้ ให้ความรักความเข้าใจในการดูแลท่านเสมือนท่านเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือในฐานะ ท่านเป็นผู้สูงวัยที่มีประสบการณ์ชีวิตมาก่อน ควรมีความเห็นอกเห็นใจ ใส่ใจ ให้อภัยเมื่อท่านมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ต้องฝึกทักษะ การดำเนินชีวิตใหม่ซ้ำๆ และจัดการดูแลในเรื่องของอาหารที่เหมาะสมกับภาวะสุขภาพของท่าน และที่สำคัญคือการจัดสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัย และให้เกิดความคุ้นชินกับท่าน อีกทั้งในการเตรียมความพร้อมในการรับมือ และจัดการกับปัญหาทางพฤติกรรมและอารมณ์ที่ไม่เหมาะสม แต่ที่สำคัญที่สุด การฝึกสมาธิเพื่อสร้างสติ จะสามารถช่วยให้ผู้สูงอายุสมองเสื่อม ที่มีปัญหาพฤติกรรมและจิตใจ ผู้ดูแลและครอบครัวสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ดังคำกล่าวที่ว่า สมองเสื่อมได้แต่ใจสุข